ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้ว ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ อ่า แจกรหัสเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด แปด ตัว แปด รหัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจานแปดเจ็ดแปดดอกจานสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ตัวที่สองนะครับดอกจานแปดเจ็ดแปดดอกจานสามแปดสองศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้หนึ่งเดือน ตัวที่สามนะครับดอกจานเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจานเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้เจ็ดวัน ตัวที่สี่นะครับดอกจานเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจานสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ตัวที่ห้านะครับดอกจานแปดห้าศูนย์ ดอกจานสองศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนแปดจิกใช้งานได้ สามสิบวันนะครับ ตัวที่หกนะครับดอกจานเก้าสามห้าดอกจานเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ตัวที่เจ็ดนะครับดอกจานเก้าสามห้าดอกจานสามห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ตัวที่แปดนะครับดอกจานแปดเจ็ดแปดดอกจานเก้าสามห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน แปดจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ รหัสเน็ตฟรีเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่าแล้วก็จะได้รับข่าวสารแจ้งเตือนนะครับ จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ